ปิ่นเก็จมณีเคลื่อนไหวถึงลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรหลังข่าวลือพ่อแม่เลิกกัน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับข่าวลือ ปิ่นเก็จมณีเจ เจตรินเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่นะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่นเก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบ ชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่นเก็จมณี ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว และสาเหตุหลักที่มีข่าวลือเจเจตรินปิ่นเก็จมณีเลิกเงียบและอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมแม้เลิกไปแล้ว คือเป็นเพราะห่วงความรู้สึกของลูกชายคนเล็กอย่างเจ้าสมุทรที่ยังเด็ก ล่าสุดทางด้านปิ่นเก็จมณีโพสต์ถึงลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า มากอดกัน แม่รออยู่ครับและได้มีการแท็กไปหาเจ้าสมุทร ด้านแฟนๆที่เห็นต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมาย